โอเคมาครับทุกคนวันนี้นะครับลุงตู่ก็จะมาแนะนำนะครับที่ จับหูเบ้าขนมครกนะครับเวลาที่เรายกเขย่านะครับมันจะมีต้องจับหูกระทะนะครับเนาะบางคนก็ใช้ผ้านะครับบางคนก็ใช้ฟองน้ำนะครับมาครับเดี๋ยวนี้ครับลุงตู่จะแนะนำวิธีการทำแบบนี้ให้นะครับเนาะนี่ครับที่จับนะครับเป็นอ้าหูป้ายเห็นครับนี่เห็นไหม โอเคครับมาคลิปนี้นะครับจะขอแนะนำก่อนครับว่าเราต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเนาะมาดูกัน นี่ครับสิ่งแรกต้องหาครับคือกระดาษครับกระดาษแข็งแบบนี้ครับเนาะกระดาษแข็งนะครับให้เราเลือกนะครับเลือกที่เป็นปากกล่องนะครับเพราะที่ปากกล่องเนี่ยมันจะมีแบบนี้ครับมันจะพับป้ายปิดได้อย่างนี้แบบนี้ใช่ไหมครับเนาะเลือกที่ปากกล่องนะครับเนาะเห็นไหมเห็นไหมมันจะมีรอยพับเห็นไหมครับเพื่อเราจะได้พับได้นะครับเนาะนี่ครับประมาณนี้ครับ1แผ่นนะครับวันนี้นะ1แผ่นนะครับและชิ้นที่ต่อนะครับก็คือครับนี่นะอีก1แผ่นนะครับเอาแบบนี้พอครับเท่านี้พอนะอีก1แผ่นนะครับและชิ้นที่ต่อมานะครับก็คือชิ้นที่3ครับเป็นกรรไกรนะครับเอาไว้ตัดกระดาษนะครับเนาะ และต่อมาครับก็จะเป็นเทปกาวครับเทปกาวนี้เพื่อนๆก็จะเลือก เป็นสีอะไรนะครับเป็นเทปกาวสีไหมครับเนาะจะเป็นสีแดงสีส้มสีเขียวสีฟ้าหรือสีม่วงสีอะไรก็ได้ครับแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับเนาะ ต่อมาครับก็จะเป็น นี่ครับกาวร้อนนะครับ1หลอดนะครับเนาะ กาวร้อน1หลอดนะครับนี่ครับเสร็จแล้วเราก็จะมาทำแบบนี้กันนะครับเนาะโอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำก่อนนะครับแล้ว เราไปดูคลิปหน้ากันครับคลิปหน้าจะ เริ่มวิธีการทำนะครับ